สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะ วันนี้เรามาทานอาหารเที่ยงกันนะคะของกลางวันค่ะ จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะคะเพื่อนๆข้าวเหนียวมะม่วงอะค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ มากินด้วยกันเลยค่ะ แล้วก็ยำมะม่วงนะคะมะม่วงลูกใหญ่มากๆเลยเนี่ยค่ะมะม่วง กินเลย กินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ
กินตั้งแต่ย่ายังไม่มาแล้ว
อ่ะน้องสา ไม่ได้แบ่งถ้วยมาเนอะกินข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
อื้อหืออื้อหือ
มาเด้อมาเด้อเพื่อนๆ แซ่บๆ
หอมหอมปลาร้าเว้ย
หอมปลาร้าใส่ปลาร้าด้วย อืม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
หนูไม่ได้กินปลาร้าเลย
เออเออเออเก่ง
และกดติดตามหนึ่งหมื่นไลค์ด้วยนะคะ
หนูไม่ได้กินปลาร้าเลยอะหนูไม่ได้กินปลาร้าเลย
เออ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อนๆอ่ะ
และกดติดตามด้วย
อืม
อืมเก่งจังเลย อืมยำมะม่วงอร่อยค่ะเพื่อนๆ มันไม่ได้ก็
อยู่ยายนี่แหละวะหนูทำยูทูบกับยายนี่แหละหนูอะ
เออ นี่
เกรงใจ
นี่เลยค่ะ เกรงใจ เกรงใจ อ้าวลูกเกดจะไปกินตรงโน้นเข้าเลยค่ะ เข้าเลยค่ะ กินข้าวเหนียวมะม่วงเข้าเลยจะได้กินอืมอืมช้อนอยู่นู่นเอาช้อนนี้เนี่ยช้อนนี้ยังไม่ได้เลอะเอาตรงนี้ดิเอามะม่วงมาใส่แล้วตักกินเอาอืม
เจ๊มา
น้องเก้อยู่ไหนอะ
นู่นอ่ะแบบนึง
เก้ มากินข้าวเหนียวมะม่วงแล้ว
เอาไปทำกินละ
มามาค่ะ มาค่ะเอาน้องใส่เถอะมานิดอ่ะเก้กินข้าวเหนียวมะม่วงด้วยอืมน่าเอาเก้เข้านี่เอานี้เลยค่ะ
อืม
ตักเอาราดกะทิแล้ว
แข็ง
น้องเก้จะเอากะทิอีกไหมลูก
เออเดี๋ยวจะกินที่มัน
เอาเหรอ อืมกินข้าวเหนียวอย่างเดียว มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ
หน้ากระต่ายบังเกต
กินหลาย ๆคนค่ะโอ้โหดูสิหลานสามคนค่ะ หลานสามคนลูกอีกสามคนนะคะ
เยอะจังอะ
โอ้ยเยอะ ลูกเขยเขาไม่มากินกับเรานะคะเขากินไม่เป็นค่ะ
ไปบอกว่าทำไมเนี่ย
ใครบอกยัด
อืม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 
ไม่เอาคนเหนียวแทนพ่อเหรอเนี่ย
โหอร่อยว่ะอืมเยอะๆอืมกินหลายคนอร่อยยำมะม่วงนะคะ เด็กๆชอบ เออเออเออชูชูระวังลองมั่ง
โอ้ยน่ากิน
อืมอร่อย กลางวันไม่กินข้าวนะคะ กินยำมะม่วง กินข้าวเหนียวมะม่วงแทนค่ะ มยำมะม่วง
เดี๋ยวแมวของมาอันนึงนะแม่
อ้าวเดี๋ยว
แม่ถ้าเกิดว่าของนี้แล้วก็ใส่ถุงก็ไปวางข้างรั้ว
ถุงไหนถุงนี้เหรอ
อืมถุงเดียวปกคุมเบาะถุงเดียว
วางข้างรั้วหรือว่าไปวางกับเขาเหมือนเดิม
ก็ใส่ในถุงเขานั่นแหละ
อ๋อ
ก็ถุงที่ตั้งหนูอะ
ถุงใครก็ใส่ได้ เขารู้
ใส่ได้หมด อืมเขาก็ติดติ๊กไปพร้อมกัน
อืมจ้ะ
เพราะว่าวันนี้มีแค่อันเดียวของเนี่ย
อืม <laughs> จริงๆ วันนี้ตุ๊กตาได้ตัวเดียวนะคะเพื่อนๆ เลยไม่ได้แพ็คตุ๊กตาโชว์เพื่อนๆเลยค่ะ ลูกค้าไม่สั่งนะคะ สั่งชิ้นเดียวนะคะ
ลูกค้าไปกลับบ้านกันหมดแล้ว
ใช่ลูกค้าคงจะกลับสงกรานต์ค่ะ
ลูกค้าหยุดช็อปกันหมด
สงกรานต์อืมมะม่วงน้ำดอกไม้อร่อย
น้ำดอกไม้
หวานเจี๊ยบ
อืมเนี่ย น้ำดอกไม้
ขอช้อนหน่อย
เอาจิ้มสิช้อนซ่อมนี่ไงจิ้มอ๋อตักเลยไม่เยอะเหลือเลยไปให้พ่อชาอย่างเงี้ย <laughs> ลุงชาก็เอาพริกป่นใส่เลย ก็จะอร่อย
ชมพู่ล้างยัง
ล้างยังไม่ล้างค่ะล้างแค่ลูกเดียวที่กินมันนะ
หวานไหม
พอกินได้ไม่หวาน
อืม
ก็จะปอกมาให้เด็กๆกินฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ ดูสิคะหัวลุงกันเลยค่ะ หลานสามคนกำลังกินเลยค่ะเพื่อนๆ ทีเนี้ย เลี้ยงเข้าไปพวกเรา เดี๋ยวไอตัวเล็กนี่ก็จะไปอยู่สารคามแล้วนะคะเพื่อนๆแม่เขาก็จะย้ายไปอยู่อีสานค่ะก็เหลือสองคนนี้มาแทนนะคะ
ไปพรุ่งนี้ ไปพรุ่งนี้ละ
นี่ เหลือไอสองคนนี้มาแทน
นี่
คุณย่าก็ยังไม่เหงาค่ะ อืมอืมกินเส้นแล้วอืมเอาเขาก็กินเอาเยอะเยอะ
น้ำมันจะหมด
ใช่ใช่โอ้ลูกแก้มลูกลูกแก้มซดน้ำ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ กดกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วยนะคะ
กดกระดิ่งด้วย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ได้สวัสดีกันทุกคนเลย